สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ
สวัสดีค่ะ น้องการ์ตูน
แล้วก็น้องกาวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนจะพามาดูรถหนึ่งคันนะคะ
อ่า
เป็นคันไหนน้องการ์ตูน
เป็นคันนี้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะคะเลยแบบว่าขอบอกช่างว่าแป๊บหนึ่งรีบมารีวิวให้ลูกค้าก่อนนะคะเป็นรถเก๋ง ECO CAR ที่จะบอกว่าผ่อนสบายๆมากนะคะ MITSUBISHI MIRAGE นะคะเครื่อง หนึ่งจุดสอง GLS ปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพาดูรอบรถกันเลยนะคะ
เริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของเขาเลยนะคะชุดไฟคู่หน้าก็จะมาพร้อมกับชุดไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็จะมีชุดไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะรอบคันนะคะก็จะดีไซน์ออกเป็นสีม่วงๆแดงๆแบบนี้นะคะสวยนะดูแลรักษาง่ายนะคะกระจังหน้าก็จะตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะคะแทรกความหรูหราเข้าไปค่ะในส่วนของล้อนะคะก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กหน้าเงานะคะจากศูนย์ Mitsubishi เลยนะคะมาพร้อมกับยางบริดจสโตนให้นะคะ กระจกมองข้างนะคะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะมือจับประตูนะคะ ตกแต่งด้วยครอบโครเมียมนะคะรอบคันนะคะก็มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตให้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะแล้วก็ชุดไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เปิดตรงฝาท้ายเข้ามานะคะก็จะมีที่วางของให้นะคะจะแบ่งเป็นช่องให้เรียบร้อยเลยอันนี้มาจากศูนย์เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อค่ะ
ที่ภายในนะคะ พวงมาลัยนะคะคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ แล้วก็รถนะคะวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น คันนี้นะคะเป็น push start นะคะ กุญแจรีโมทนะคะ แล้วถัดมาที่หน้าจอนะคะ คันนี้จะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ขนาดใหญ่มากๆ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ
มาที่เบาะนะคะก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่ายนะคะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดใดๆเลยค่ะภายในนะคะถือว่ากว้างนั่งสะดวกสบายนะคะถึงจะเป็น ECO CAR แต่ว่าก็เหมาะสำหรับลูกค้าทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ค่ะ แล้วลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ
ออกรถกับเราวันนี้นะคะจองเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจอย่ารอช้ารีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะน้องการ์ตูนแล้วก็พี่กาวนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรพิเศษมานำเสนออีกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ